สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวพัฒนาตัวเองกับ The Mastery Room นะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือความเป็นไปได้ที่เราจะพลิกชีวิตครั้งใหญ่ได้ภายในเวลาแค่6 เดือน
สวัสดีครับ ใช่ครับ ฟังดูอาจจะเหมือนแบบว่า ท้าทายมากนะ 6 เดือนเอง แต่แนวคิดที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ชี้ว่ามันเป็นไปได้จริง ๆ ครับ ถ้าเรามุ่งมั่น ตั้งใจจริง ตัดสิ่งรบกวนออกไป แล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลงจากข้างในจริง
ค่ะ มันเหมือนเป็นการตั้งคำถามกับกรอบที่เราอาจจะตีให้ตัวเองอยู่ก็ได้นะคะ วันนี้เราก็จะมาสำรวจกันละค่ะ ว่ากลไกขั้นตอนหรือแก่นความคิดเบื้องหลังเรื่องนี้มีอะไรบ้าง
ๆ ครับ เราจะดูกันตั้งแต่เรื่องการยอมรับความจริงแบบตรงๆเลย การเลิกนิสัยเดิมๆที่มันฉุดรั้งเรา การสร้างระบบชีวิตหรือกิจวัตรใหม่ๆ ที่มันส่งเสริมการเติบโตจริง ๆ นะครับ ไปจนถึงเรื่องใหญ่เลย คือการรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ผ่านการตัดสินใจของเราเอง
เป้าหมายวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ให้เห็นภาพชัดๆ ว่าเส้นทางสู่การเปลี่ยนแปลงที่อาจจะพลิกชีวิตเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ครับผม ประมาณนั้นเลยครับผม
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเราเริ่มกันที่จุดแรกเลยนะคะ ที่บอกว่าสำคัญสุดแต่ก็อาจจะเจ็บปวดสุดเหมือนกัน คือการซื่อสัตย์กับตัวเองจริง ๆ ว่าอะไรกันแน่ที่มันดึงเราไว้
ครับผม มันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเสมอไป อาจเป็นแค่นิสัยเล็กๆ น้อยๆที่เรามองข้าม การผัดวันประกันพรุ่ง หรือความกลัวอะไรบางอย่าง หรือแม้แต่การที่เราติดอยู่ใน comfort zone จนไม่กล้าก้าวออกมา
ใช่ค่ะ ไอ้ก้าวแรกเนี่ยประเด็นคือมันบังคับให้เราต้องหยุดหลอกตัวเองก่อนเลย การยอมรับความจริงพวกนี้แม้จะรู้สึกไม่ค่อยดีนะ แต่มันเป็นฐานที่สำคัญมาก
ค่ะ
เพราะมันเหมือนเราบอกตัวเองว่า โอเค ฉันเห็นปัญหาแล้วนะ พร้อมจะจัดการ ไม่ใช่จมกับการโทษอดีตโทษคนอื่นไปเรื่อยๆ
อืม การเผชิญหน้าตรงนี้มันไม่ใช่แค่อารมณ์นะครับ แต่คือการมองตามความเป็นจริงเลย ต้องระบุให้ชัดๆเลยนิสัย ความคิด การตัดสินใจ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์แบบไหนที่เป็นอุปสรรค
แล้วเราจะระบุได้ยังไงคะ ว่าอะไรคือตัวปัญหาจริง ๆ
มีเทคนิคที่เขาแนะนำคือการ take inventory นะครับ เหมือนการทำบัญชีชีวิตเลย
ทำบัญชีชีวิต
ใช่ครับ คือ list ออกมาเลย สำรวจ ประเมินองค์ประกอบต่างๆ ในชีวิตเรา แบบละเอียดละเอียด ซื่อสัตย์ซื่อนะครับ จดออกมาไม่ใช่เพื่อตอกย้ำตัวเองนะ แต่เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่าอะไรต้องเก็บ อะไรต้องปรับปรุง หรืออะไรที่ต้องตัดออกไปเลยอย่างตั้งใจ เพื่อเปิดที่ให้สิ่งที่ดีกว่าเข้ามา
ฟังดูต้องใช้ความกล้าเหมือนกันนะคะ การทำ inventory เนี่ย พอเรากล้าพอจะเห็นความจริงแล้วขั้นต่อไปคืออะไรคะ เห็นว่ามีพูดถึงเรื่องการทำลายนิสัยที่ทำให้เกลียดตัวเองด้วย คำนี้แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ มันแรงแต่ผมว่ามันสะท้อนความรู้สึกที่หลายคนอาจจะเคยเป็นนะ คือทำอะไรซ้ำๆทั้งที่รู้ว่าไม่ดี แล้วก็มารู้สึกแย่กับตัวเองทีหลัง
ใช่เลยค่ะ เคยเป็น
ครับ มันเชื่อมกับความรู้สึกเคารพตัวเองหรือ self respect โดยตรงเลย นิสัยหลายอย่างเนี่ย มันไม่ได้เกิดมาลอยๆ นะครับ มันอาจเคยเป็นวิธีที่เราใช้รับมือกับอะไรบางอย่างในอดีต
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็อย่างเช่น กินแก้เครียด ไถมือถือหนีความเบื่อ หรือเลี่ยงการคุยแยกๆ เพื่อลดความขัดแย้งอะไรพวกนี้ครับ แต่พอนานๆไป นิสัยเดิมๆ พวกนี้มันกลายเป็นโซ่ที่ล่ามเราไว้กับความรู้สึกผิด ความละอายใจ รู้สึกว่าตัวเองไม่เอาไหน
แล้วจะหลุดจากวงจรนี้ได้ยังไงคะ แค่หักดิบเหรอ
การหักดิบอย่างเดียวอาจจะยากครับ แต่ต้องเริ่มจากการยอมรับก่อนว่านิสัยนี้มันทำลายความรู้สึกดีๆ ที่เรามีต่อตัวเองยังไง จากนั้นคือการแทนที่ครับ
แทนที่
ใช่ครับ แทนที่ด้วยพฤติกรรมที่ดีกว่า ที่มันสอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากจะเป็น เช่น แทนที่จะหยิบมือถือตอนตื่น ก็ลุกไปดื่มน้ำไปยืดเส้นยืดสาย แทนที่จะคิดลบกับตัวเอง ก็ลองฝึกพูดให้กำลังใจตัวเองดูบ้าง
อ๋อ คือไม่ใช่แค่เลิก แต่ต้องสร้างสิ่งใหม่เข้ามาแทน
ถูกต้องครับ หัวใจสำคัญคือความสม่ำเสมอ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบก็ได้ ทุกครั้งที่เราเลือกทำสิ่งที่ดีกว่า แม้จะฝืนๆหน่อย นั่นคือการบอกสมอง บอกใจเราว่า ฉันควบคุมได้นะ แล้วความเคารพตัวเองมันจะค่อยๆ กลับมาทีละนิดครับ
ให้เติบโต ชอบคำว่าบังคับจังเลยค่ะ มันฟังดูไม่ธรรมดา
ครับผมคำว่าบังคับในที่นี้คือ มันต้องไม่ใช่แค่กิจวัตรสบายๆทำไปเรื่อยๆ แต่ต้องมีอะไรที่มันผลักดันเราออกจากจุดเดิมจริง
แล้วองค์ประกอบของกิจวัตรที่ว่านี้มีอะไรบ้างคะ
ๆ หลักๆ เลยนะครับ คือต้องมี 1. ความชัดเจน clarity ว่าทำไปเพื่ออะไร 2. ความเรียบง่าย simplicity คือมันต้องทำตามได้จริง ไม่ซับซ้อนเกินไป และ 3. การมุ่งเน้น โฟกัส ไปที่กิจกรรมที่มันท้าทายเราจริง
ท้าทายในแง่ไหนคะ ร่างกายหรือความคิด
ๆ ได้ทั้งสองอย่างเลยครับ อาจจะเป็นการออกกำลังกายที่หนักขึ้น ฝึกสมาธิ เรียนรู้สิ่งใหม่ หรือทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูงๆ ที่เรียกว่า deep work นะครับ
อ๋อ
กิจวัตรที่ดีเนี่ยมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องตื่นเช้า แต่คือการใช้เวลาช่วงนั้นอย่างมีกลยุทธ์ มีการวางแผนล่วงหน้าด้วยก็ดีครับ เช่น คิดตั้งแต่คืนก่อนเลยว่าพรุ่งนี้เช้าจะทำอะไร ลดภาระการตัดสินใจตอนเช้าไป
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต้องมีช่วงทบทวนตัวเองสั้นๆ ด้วย เพื่อปรับทิศทาง แล้วก็ออกแบบช่วงเย็นให้มันสอดคล้องกันด้วยนะ เช่น พักผ่อนให้พอ เตรียมตัวสำหรับวันรุ่งขึ้น กิจวัตรแบบนี้แหละครับ ที่มันจะช่วยสร้างวินัย สร้างความเชื่อมั่นให้เราได้จริง
โห ฟังดูเป็นระบบมาก ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ทำทำไปวัน ๆ แต่มันคือการออกแบบระบบปฏิบัติการของชีวิตเราเลยนะเนี่ย
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วอะไรคือกับดักที่ใหญ่ที่สุดของการสร้างระบบนี้คะ
กับดักใหญ่สุดเลย แล้วข้อมูลก็เน้นมากๆ คือ ความสบายครับ หรือ comfort zone นี่แหละ ประเด็นต่อมาเลยคือ การเลือกความก้าวหน้าทุกวัน แทนความรู้สึกสบาย
ฟังดูเหมือนจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ แต่ทำไมมันถึงยากจัง
เพราะสมองเราชอบความสบายครับ ชอบความคุ้นเคย ความแน่นอน แต่การเติบโตน่ะมันอยู่นอกเขตนั้นเสมอ ทุกๆวันเลย เรามีการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ตลอดเวลา ที่เป็นการเลือกระหว่างทางสบาย กับทางที่ท้าทาย แต่ทำให้โต
เช่นอะไรบ้างคะ ขอยกตัวอย่างหน่อยค่ะ
ก็ง่ายๆเลยครับ กดเลื่อนนาฬิกาปลุกหรือลุกเลย กินอาหารง่ายๆ หรือเตรียมของมีประโยชน์ เลื่อนดูโซเชียลต่อ หรือปิดแล้วไปทำอย่างอื่น ยอมยอมไป หรือกล้าพูดสิ่งที่ควรพูด ทุกการเลือกเล็กๆ น้อยๆ พวกนี้ มันคือการโหวตให้ตัวตนในอนาคตของเรานะครับ
จริงด้วยค่ะ เห็นภาพทางแยกเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย แล้วทำไมการเลือกความสบายมันถึงอันตรายนักล่ะคะ ในเมื่อมันก็รู้สึกดีออก
เพราะมันเหมือนยาเสพติดอ่อนๆไงครับ ให้ความรู้สึกดีแบบแป๊บ แต่ทำให้เราติดกับไม่กล้าเปลี่ยน และที่สำคัญคือ มันค่อยๆ ลดความเชื่อมั่นในศักยภาพตัวเองลงไปเรื่อย
อืม
ๆ การเติบโตจริง ๆ มันต้องการแรงเสียดทานครับ ต้องการความรู้สึกไม่สบายบ้างในระยะสั้น เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ความอดทนในระยะยาว การเลือกความก้าวหน้าเรื่อยๆ แม้จะเล็กน้อย มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า ความภูมิใจที่หาซื้อไม่ได้ earn pride
ความภูมิใจที่หาซื้อไม่ได้
ใช่ครับ มันลึกซึ้งกว่าความสบายชั่วคราวเยอะ การเลือกทางง่าย ซ้ำๆ ก็เหมือนการใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ที่เราอาจจะอยากหนีมันอยู่ก็ได้ ดังนั้นการฝึกปฏิเสธความสบายเมื่อมันขวางเป้าหมายเนี่ยสำคัญมากครับ
การปฏิเสธความสบายเพื่อความก้าวหน้า ฟังดูเชื่อมกับประเด็นถัดไปเลยนะคะ เรื่องการฝึกใจให้หยุดไล่ตามความสุขที่รวดเร็ว หรือ quick pleasure พวกไถฟีด กินขนม ดูซีรีส์รวดเดียวจบเนี่ย มันส่งผลเสียมากกว่าที่คิดเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นหลุมพรางที่ทำให้สมองเราชินกับการได้รางวัลทันที หรือ instant gratification พอเราเสพติดสุขเร็วๆ แบบนี้มากๆ เราจะทนรออะไรนานๆ ไม่ค่อยได้ สมาธิสั้นลง แล้วก็มักจะเลี่ยงงานที่ต้องใช้ความพยายาม ซึ่งส่วนใหญ่มันเป็นงานที่สร้างการเติบโตจริง
ค่ะ
แล้วเราจะฝึกใจยังไงดีคะ
ๆ คือการฝึกอดเปรี้ยวไว้กินหวานครับ หรือ delay gratification ยอมทำสิ่งที่อาจจะน่าเบื่อ หรือไม่เห็นผลทันทีในวันนี้ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีกว่าในวันหน้า หัวใจสำคัญคือการรู้ทันตัวเองครับ
รู้ทันตัวเอง
ครับ เวลานี้เราอยากจะทำอะไรเพื่อหาความสุขเร็วๆ ลองหยุดถามตัวเองนิดหนึ่ง ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร เบื่อ เครียด กังวล แล้วสิ่งที่กำลังจะทำเนี่ย มันแก้ที่ต้นเหตุ หรือแค่ปิดบังความรู้สึกชั่วคราว
อ๋อ ให้ถามตัวเองแบบนี้
ครับ การถามแบบนี้มันช่วยดึงสติเรา ให้เปลี่ยนจากแค่มีปฏิกิริยา reacting ตามความอยาก มาเป็นการตอบสนอง responding อย่างมีเป้าหมายมากขึ้น สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ในระยะยาว
การรู้ทันตัวเองนี่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ เหมือนเป็นการเหยียบเบรกความคิดอัตโนมัติเลย แล้วพอเราเริ่มจัดการกับความอยากสบาย อยากได้สุขเร็วๆ แล้วก็มาถึงด่านหินอีกด่านคือ การเริ่มลงมือทำสิ่งที่ยากซึ่งมักหลีกเลี่ยง
ครับผม อันนี้ทุกคนน่าจะมี list ในใจนะ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุยยากๆ การตัดสินใจสำคัญสำคัญ หรือโปรเจกต์ที่กลัวว่าจะทำไม่ได้
ครับ และการหลีกเลี่ยงนี่แหละ ตัวสร้างความเครียดความรู้สึกผิด ความผิดหวังในตัวเองเงียบๆเลย บ่อยครั้งนะครับ สิ่งที่เราเลี่ยงมากที่สุดน่ะคือสิ่งที่จะปลดปล่อยเรา หรือทำให้เราโตได้มากที่สุด
อืม
การเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยาก ไม่ว่าจะเป็นการคุยที่อึดอัด การตัดสินใจที่เสี่ยง หรือการทำงานท้าทาย มันคือสนามฝึกตัวตนของเราเลย มันสร้างความทรหดหรือ grit แล้วก็ตอกย้ำความเคารพในตัวเองว่า ฉันก็ทำได้นี่นา
มีเทคนิคแนะนำไหมคะสำหรับการเริ่มทำสิ่งที่ยากๆเนี่ย
ลองเขียน list สิ่งที่คุณเลี่ยงออกมาให้หมดเลยครับ เราไม่ต้องเริ่มจากสิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะ ลองเลือกสิ่งที่พอทำได้ หรือน่ากลัวน้อยที่สุด แล้วลงมือทำเลย
เริ่มจากเล็กๆก่อน
ครับ การได้ลงมือทำแม้จะเล็กน้อย มันจะพิสูจน์ให้เห็นว่าความกลัวในจินตนาการเราน่ะ มันมักจะใหญ่กว่าเรื่องจริงเสมอ การทำซ้ำๆ มันจะค่อยๆ ขยายขีดจำกัดความกล้าของเราไปเรื่อยๆ ครับ
เหมือนเก็บแต้มความกล้าเลยนะคะ ทำเรื่องยากเล็กๆสำเร็จ ก็มีแรงไปทำเรื่องใหญ่ขึ้น แล้วพอเราเริ่มกล้าทำเรื่องยากๆแล้ว มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นในตัวเอง โดยรวมยังไงคะ เห็นประเด็นถัดไปคือ การสร้างหลักฐานว่าเชื่อใจตัวเองได้อีกครั้ง
อันนี้สำคัญมากครับ และเชื่อมกับทุกข้อที่ผ่านมาเลย เพราะรากของความมั่นใจจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดบวกนะ แต่มันคือความเชื่อใจในตัวเอง หรือ self trust
Self trust.
ครับ ซึ่งมันจะพังลงทุกครั้งที่เราผิดสัญญากับตัวเอง ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น บอกจะตื่นเช้าแต่ไม่ตื่น บอกจะออกกำลังกายแต่ไม่ออก เพราะผิดสัญญาซ้ำๆ เราจะเริ่มไม่เชื่อคำพูดตัวเอง
จริงค่ะ มันบั่นทอนมากๆ
ใช่ครับ อันตรายมาก เพราะมันทำให้เราหยุดตั้งเป้าหมาย หยุดพยายาม แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้ต้องการจริง ๆ
แล้วจะสร้าง self trust กลับมายังไงคะ
ต้องสร้างหลักฐานที่จับต้องได้ครับ ไม่ใช่แค่ความรู้สึก หลักฐานที่ว่าคือการรักษาคำมั่นสัญญาเล็ก ๆ ที่ให้ไว้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
สัญญาเล็ก
ครับ ทุกครั้งที่เราทำได้ตามที่พูด ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันคือการฝากเงินเข้าบัญชีความเชื่อมั่นตัวเอง การทำซ้ำๆนี่แหละครับ จะค่อยๆ เปลี่ยนตัวตน identity ของเรา จากคนที่พึ่งพาไม่ได้ เป็นคนที่พึ่งพาได้
แล้วถ้าพลาดล่ะคะทำไม่ได้ตามที่สัญญา
อันนี้สำคัญมากครับ คือต้องไม่ซ้ำเติมตัวเอง แล้วรอเริ่มใหม่วันจันทร์หน้า แบบนั้นไม่ work ให้รีบกลับมาทำต่อให้เร็วที่สุด อาจจะชั่วโมงถัดไป หรือวันถัดไปเลย การกลับมาได้เร็วหลังพลาดเนี่ย คือตัววัดความแข็งแกร่งที่แท้จริงเลยครับ ความเชื่อมั่นที่ยั่งยืน มันสร้างจากการกระทำไม่ใช่คำพูดสวยหรู
การรักษาคำพูดกับตัวเองนี่ลึกซึ้งมากจริง ๆ ค่ะ พอเราเริ่มสร้างความเชื่อมั่นข้างในได้แล้ว ปัจจัยภายนอกอย่างคนรอบข้างก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ ประเด็นต่อมาคือ การกำจัดคนที่บั่นทอนแรงผลักดันในการพัฒนา หรือการเลือกคบคนนั่นเอง
ครับผม เรื่องนี้ละเอียดอ่อนแต่สำคัญมากๆ
สำคัญยังไงคะ
คำนี้ไม่เกินจริงนะ สภาพแวดล้อมโดยเฉพาะผู้คน มีอิทธิพลต่อความคิด ความเชื่อ พฤติกรรมเรามหาศาลเลย
ค่ะ
ไม่ใช่ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเราจะมาเพื่อสนับสนุนการเติบโตเรานะ บางคนอาจจะชินกับเราแบบเดิมๆ พอเราเปลี่ยนเขาก็ไม่สบายใจ หรือบางคนแค่ชอบฉุดรั้งคนอื่นก็มี
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่าใครคือคนที่บั่นทอนเรา
ลองสังเกตง่ายๆ ครับว่าคุยกับใครแล้วรู้สึกมีพลัง มีแรงบันดาลใจมากขึ้น เทียบกับคุยกับใครแล้วรู้สึกหมดแรง หดหู่ หรือสงสัยในตัวเองมากขึ้น อันนี้ชัดเจนเลย
อืม
การอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกแง่ลบตลอดเวลา คนที่หัวเราะเยาะเป้าหมายเรา หรือคนที่คอยตั้งคำถามกับความพยายามของเรา มันเหมือนว่ายทวนน้ำครับ เหนื่อยมาก เราต้องปกป้องพลังงานและสมาธิของเรา
หมายถึงต้องตัดเพื่อนเลยเหรอคะ
อาจจะไม่ต้องถึงกับตัดขาดเสมอไปครับ แต่คือการเว้นระยะห่าง หรือการสร้างขอบเขต boundaries ที่ชัดเจน บางครั้งการเติบโตก็หมายถึงการต้องเดินออกจากความสัมพันธ์บางอย่าง ไม่ใช่เพราะเกลียดนะ แต่เพื่อรักษาเส้นทางและพลังงานของเราไว้ การทำแบบนี้จะเปิดพื้นที่ให้เราเจอคนที่มีแนวคิดคล้ายๆ กันเข้ามามากขึ้นครับ
การจัดการเรื่องความสัมพันธ์นี่ต้องใช้ทั้งความกล้าและความชัดเจนในตัวเองสูงมากเลยนะคะ และมันก็เชื่อมโยงไปถึงประเด็นสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ ซึ่งเหมือนเป็นการสรุปภาพรวมทั้งหมดเลย คือการรับผิดชอบทุกทางเลือกที่เราทำในวันนี้
ใช่ครับ นี่คือแก่นที่ร้อยทุกอย่างเข้าด้วยกันเลย
แนวคิดนี้บอกว่าชีวิตเราคือผลรวมของการตัดสินใจ ไม่ใช่เรื่องของโชคหรือสถานการณ์อย่างเดียว
ถูกต้องครับ การยอมรับผิดชอบหรือ ownership เนี่ยไม่ใช่การโทษตัวเอง blame นะครับ แต่คือการยอมรับจริง ๆ ว่าเราคือผู้ควบคุมการตอบสนองการกระทำเวลาและพลังงานของเราเอง ไม่ว่าข้างนอกจะเป็นยังไงก็ตาม
ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือการหยุดพูดว่า ฉันไม่มีเวลา แล้วเปลี่ยนเป็น ฉันไม่ได้จัดลำดับความสำคัญให้เรื่องนี้ หรือหยุดพูดว่าฉันทำไม่ได้ แล้วเปลี่ยนเป็นฉันยังไม่ได้เรียนรู้วิธีหรือยังพยายามไม่พอ มันคือการดึงอำนาจกลับมาที่เราครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แม้เราจะควบคุมทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้ เช่น เศรษฐกิจ อากาศ หรือการกระทำของคนอื่น แต่เราควบคุมได้เสมอว่าจะตอบสนองยังไง จะเรียนรู้อะไรจากมัน และจะทำอะไรต่อไป
ค่ะ
การยอมรับ ownership แบบ 100%เนี่ย มันเปลี่ยนเราจากเหยื่อของสถานการณ์ ไปเป็นผู้สร้างชีวิตตัวเอง มันปลดปล่อยเราจากการรอคอยให้คนอื่น หรืออะไรข้างนอกเปลี่ยน แล้วมอบพลังให้เราสร้างการเปลี่ยนแปลงจากข้างใน นี่คือหัวใจของการสร้างวินัย ความชัดเจน และการเป็นผู้นำชีวิตตัวเองจริง ๆ ครับ
โอ้โห ฟังทั้งหมดแล้วการเปลี่ยนแปลงชีวิตใน 6 เดือนนี้มันไม่ใช่แค่ทำตาม checklist เลยนะคะ แต่มันคือการเดินทางที่ลึกซึ้งมากๆ เพื่อปรับระบบข้างในตัวเราเลย
ใช่เลยครับ
ตั้งแต่การกล้าเผชิญความจริง การทลายกำแพงนิสัยเก่า สร้างนิสัยใหม่ การออกแบบกิจวัตรที่ท้าทาย การฝึกใจให้เลือกความก้าวหน้า อดทนรอผลระยะยาว กล้าทำสิ่งที่ยาก สร้างหลักฐานความเชื่อมั่นให้ตัวเอง จัดการคนรอบข้าง แล้วก็สุดท้ายคือการยอมรับผิดชอบชีวิตตัวเอง100%
ถูกต้องครับ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนมันต้องอาศัยการลงมือทำต่อเนื่องในทุกด้านพวกนี้แหละครับ
ค่ะ ทีนี้ก่อนเราจะจบการเจาะลึกวันนี้ มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ไปคิดต่อไหมคะ
ครับผมอยากจะฝากคำถามสุดท้ายให้ลองกลับไปคิดดูนะครับ ลองถามตัวเองแบบซื่อสัตย์ที่สุดเลยว่า นอกเหนือจากที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย ยังมีความจริงข้อไหนอีกเกี่ยวกับตัวเอง ที่ลึกๆแล้วรู้ว่ามันฉุดรั้งอยู่ แต่ยังไม่กล้าพอที่จะยอมรับหรือเผชิญหน้ากับมันตรงๆ
อืม คำถามน่าคิดมากค่ะ
การระบุช้างในห้องตัวนั้นเจอ อาจเป็นกุญแจดอกสำคัญสู่การปลดล็อกขั้นต่อไปก็ได้ครับ หรือถ้าอยากให้มันจับต้องได้มากขึ้น ลองถามว่า ถ้าต้องเลือกการกระทำหนึ่งอย่าง ที่ท้าทาย comfort zone ตัวเองมากที่สุด แล้วลงมือทำมันภายใน 24 ชั่วโมงนี้ เพื่อเริ่มสร้างหลักฐานให้ตัวเอง การกระทำนั้นจะเป็นอะไร
โห ท้าทายเลยค่ะ
ครับ ไม่แน่ว่าคำตอบและการลงมือทำเล็ก ๆ ครั้งนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของคลื่นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดก็ได้นะครับ